มื้อนี้คุณแม่สิพาไปท้าพิสูจน์ค่ะ นำเสื้อนักเรียนลูกชายไปตามหายางกล้วยกันค่ะ ยางกล้วยก็หายากยากเนาะค่ะ ขอลักจักหน่อยนะ <laughs> นี่ค่ะ ยางกล้วยข้างกำแพงได้มันแล้วค่ะ ยังบ่พอค่ะ มาเจออีกต้นหนึ่งนะคะ ขอเจ้าของบ้านเขาแล้วนะคะ อ่า เอาให้มันเต็มที่เลยกับยางกล้วย ยังบ่พอใจค่ะ ใส่หวีไดร์เป่าให้มันแห้งค่ะ ให้คราบฝังลึกคักๆ มาจ้าสิพาไปซักนะคะ อ่า แม่ก็สิลองใส่ปากกาเบิ่งนะจ๊ะ ยางกล้วยกับปากกาอันใดสิออกก่อนกันเนาะ ก่อนอื่นแม่ก็เทน้ำลงไปก่อนเนาะ สบู่ก้อนเก่าล่ะค่ะ เหลือก้อนน้อยๆ แต่ว่าเราก็ใส่ให้มันคุ้มค่าเนาะ ก็ถูๆๆไปตรงบริเวณที่มันเป็นคราบฝังลึกคราบยางกล้วยแล้วก็คราบปากกาเนาะค่ะ แล้วเราก็ขยี้ สังเกตว่าปากกาออกง่ายๆค่ะ ขยี้ไปสักพักปากกาก็ค่อยออก ตอนแรกขยี้ยังบ่ทันออกค่ะ ใส่แปรงนะคะ แม่ก็สิใส่แปรงขัดก่อนเนาะ อ่า เห็นบ่ค่ะ ปากกาออกแล้วนะคะ แต่ว่ายังมีรอยยางกล้วยอยู่ เพราะว่ามันเป็นคราบที่ฝังลึก ค่อนข้างฝังลึก แม่ก็สิลองแช่เบิ่งนะคะ แต่ว่าปากกาผ่านฉลุยค่ะ เดี๋ยวมาติดตามคลิปต่อไปขออนุญาตแช่ไว้ก่อนค่ะ ถามมาเบิ่งกันเด้อค่ะว่าสิออกบ่สำหรับยางกล้วย อย่าลืมมาเบิ่งกันเด้อจ้า สนใจจิ้มตะกร้าซ้ายมือได้เลย